และในวันนี้เราก็จะมาเล่นน้องแอนเนตในเลนกลางนั่นเอง จริงๆ ตอนแรกตั้งใจว่าจะเล่นลอเลี้ยว แต่เจอลิงแบบนี้ก็ไม่ไหว ก็เลยตัดสินใจหยิบน้องแอนเนตมาเลยละกัน บอกเลยว่าถ้าลิงเข้ามาทุบอะเจอน้องแอนเนตคนนี้ผลักกระเด็นแน่ แล้วน้องแอนเนตในเลนกลางจะเล่นยังไงเดินเกมยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ และในเกมนี้เราก็โชว์เลนกับสาวน้อยอิกกี้ขยี้ใจ แต่ถามว่ากลัวไหมก็ไม่อะอิกกี้นี่ไม่ใช่ตัวปัญหาสำหรับแอนเนตเลย damage แรงก็จริง แต่เรามี skill เอาตัวรอดมากกว่า ก็จริงๆแล้วเป็นตัว support นี่เนาะ
醜いアヒルの子の私がこの舞台に立って夢と希望の
เดี๋ยวถ้าเคลียร์กลางเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปแอบจกปูกันต่อเลย หวังว่าอิกกี้จะไม่มาแย่งนะ โอ้ยระยะประชิดแบบนี้ก็ไม่เอาค่ะ ไม่กินผักไม่กินผักไม่ชอบ เฮ้ยอิกกี้จะไปจกปูไหมเนี่ย แต่หายไปแล้วสงสัยขึ้นไปเติมบนแน่เลย นั่นไง งั้นก็ขอจกปูตรงนี้ไปเลยละกัน จกปูเสร็จแล้วเราก็เคลียร์กลางกันต่อเลย มาแล้วน้องแอนเนตมาช่วยแล้ว ทาร่าถอยออกมาก่อน แล้วก็เก็บ first blood ไปได้ โอ้ยแล้วแวนเก็บ double kill ไปแบบเราไม่ได้ assist แม้แต่นิดเดียวเลย มาไม่ทัน เฮ้ย แล้วนั่นมาหลอดมานัวเนียอะไรอยู่เลนกลางเนี่ย มันขึ้นมาเคลียร์ creep ให้เพื่อนแล้วกำลังคลานลงไป มาหลอดใจเย็น อย่าเพิ่งเข้าป้อมถอยออกมาก่อน มาแล้วมาถึงแล้วถอยออกไปจ้า เอาเฮ้ย แล้วนั่นกด ulti ถอยออกไปเลยหรอ คุ้มไหมเนี่ย แต่ในเกมนี้บอกเลยว่ามาหลอดสู้ยากมากๆ ก็เจอเทลออฟแถมลุกยังไปเติมแบบช่ำๆ เจอตัวตีไกลแล้วก็ยิงแรง2ตัวแบบนี้สู้ไม่ไหวหรอก ฟาร์มกลางเสร็จแล้วก็มาจกปูวนต่อไปแบบ forever เฮ้ย แต่ถ้าสาวน้อยอิกกี้เห็นเรากำลังตีปูอยู่มันลงมาแย่งแน่เลย แอบก่อน แล้วก็ค่อยๆตีทีละนิดอย่างใจเย็น นั่นไงมันลงมาแล้ว โอ้โห ใจเย็นดิพี่ ไม่บอกแล้วว่าไม่ชอบผัก แต่เรามาก่อนก็ต้องได้ก่อนดิ ถอยออกไป นี่มันศักดิ์ศรีเลนกลางเลยนะ แล้วปูตัวนี้ก็เป็นของเรา ไม่ทันจ้าสาวน้อยอิกกี้ จะว่าไปนี่ก็วนไปวนมาอยู่ตรงกลางนานแล้วนะเนี่ย แต่ว่าแทบไม่ต้องขึ้นไปเติมแวนเลย เพราะว่าแวนเกิดมากๆ เคลียร์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปเติม carry ต่อ แล้วแวนเดินลงมาน่าจะเอามังกรกันนะ มางั้นเราก็เปิดเลยละกัน แล้วทาร่าคอยดักฝั่งนั้นไว้ให้อยู่ งั้นเราก็ตีกันไปเลยชิวๆ อ้าวเฮ้ย แล้วทาร่ากระโดดเข้าไปเฉยเลย เดี๋ยวไหวไหมนั่น เฮ้ย แล้วก็เก็บทีริมาได้ แล้วเหลือตีมี่คนนึงมาแล้วมาช่วยแล้วถอยออกมาก่อน โอ้โห พี่ก็ห้าวใจกล้ามากเลยเนาะ แต่อย่างน้อยกระโดดเข้าไปแล้วเก็บฝั่งนั้นได้ แล้วแถมก็รอดออกมาอีกอะก็ถือว่าเก่งมาก งั้นเราจะไม่ว่าพี่แล้วกัน จะว่าไปลิงจ๋อหายไปไหนเนี่ย แวนก็ยืนตีจิ้งเหลนสีทองแบบชิวๆเลยนะเนี่ย แล้วแวนก็ตีเสร็จแล้วงั้นเราก็ขอมันเลยละกันอยู่บนนานยังไม่ได้ไปเคลียร์กลางเลยต้องการเงินมากๆโอ้ยแต่ยังตีไม่เสร็จแต่ไม่เป็นไรขอขึ้นไปช่วยเพื่อนๆก่อนได้ assist มาก็ยังดี มาแล้วน้องตีมี่เกิดมาแล้วก็โดนไม่ได้ลาดนะเขาเรียกว่าปิด damage ให้จะว่าไปลิงจ๋อหายไปจริงๆเลยนะเนี่ยไม่ใช่ว่าสลบอยู่ในป่าไปแล้วหรอแต่ก็ช่างเถอะขออนุญาตรื้อถอนอสังหาริมทรัพย์ก่อนเลยละกันเอาแล้วนะน้องทีรีถึงขั้น flick มาเพื่อเคลียร์ creep เลยหรอแต่เรามีแวนพวกครัวนักซอยอยู่ยังไงก็ต้องโดนรื้อถอนอยู่ดีสรุปแล้วที่เสีย flick ไปเนี่ยไม่คุ้มนะเนี่ย แล้วใครมันจะไปหยุดอยู่แค่ป้อมเดียวละก็เตรียมรื้อถอนอีกป้อมเลยจะว่าไปแล้วก็ไม่ได้ไปเคลียร์กลางเลยนะเนี่ยดีนะที่ลูกคอยมาเคลียร์ให้อยู่ตลอดเอาแล้วลิงจ่อมาแล้วเดี๋ยวเรามาถูก buff แดงต่อหน้าต่อตาแบบนี้มันจะเกินไปหรือเปล่าแล้วนั่นอีกคนก็ไม่รอดจ้าพ่อครัวยอดนักซอยของเราซอยสุดหยุดไม่อยู่จริงๆเสร็จแล้วก็รื้อถอนอสังหาริมทรัพย์กันต่อเลยมันจะชิลไปไหมเนี่ยอ้าวแล้วสาวน้อยอิกกี้วิ่งมาแบบนี้สงสัยอยากจะโดนเรียบร้อยแล้วจังหวะนี้ก็ขอรื้อถอนไปจนสุดเลยละกันมีน้องติมี่ตัวอ้วนกันอยู่คนเดียวแบบนี้ยังไงก็ไหวชิวเฮ้ยเราใจเย็นพุ่งมาแบบนั้นไม่ได้นะเดี๋ยวก็โดนซอยตูบหรอก เอ้ยแล้วมันมาเติมกันแล้วถอยก่อน ulti ยัง cooldown ไม่เสร็จเฮ้ยแล้วนั่นทาร่าเข้าลึกไปนะนั่นโอ้ยพ่อครัวซอยต่อไปอย่าหยุดเราต้องช่วยพี่ทาร่าให้ได้ถอยออกมาทันไหมโอ้ยไม่ทันแบบนี้ต้องถอยออกมาก่อน Welcome to เลนกลางมาเรากลับมาเพื่อรื้อถอนถอยออกไปไม่ต้องมากันป้อมนี้เราขอเรียบร้อยเอาละอิกกี้อย่านะจ๊ะอย่านะจ๊ะอย่าจะจริงคิงจองฮองโอ้ยอยากเข้าไป stun น่ะจะถึงไหมเนี่ยโอ้ยไม่ถึงงั้นก็ขอต่อไปก่อนละกัน น้องตีมี่เลือดเหลือน้อยมากแบบนี้ตุ๊บไหมเนี่ยเรียบร้อย แล้วอิกกี้เปิด ulti มาเหมือนฝั่งนั้นอยากจะมีเหลืองมาหลอดกระโดดมาไหมมาก็กด ulti กันไว้เลยพี่ทาร่าพ่อครัวยอดน็อกซอยเอามาลงให้ได้ เรียบร้อยแล้วลิงจ๋ออยากจะมาอีกคนไหมแต่ก็ไม่กล้าก็เราอยู่รวมกันเยอะซะขนาดนี้กล้าเข้าก็แปลกแล้ว จังหวะนี้ขออนุญาตรื้อถอนต่อเลยละกันนะพวกพี่ๆถอยออกไปก่อนป้อมนี้เราขอนะแล้วเหมือนลิงจ้องจะเล่นเราอยู่นั่นไงว่าแล้วแต่เล่นกระโดดเข้ามากลางดงแบบนี้ก็ไม่รอดนะ แล้วน้องตีมี่ถึงชุบชีวิตไปยังไงก็เปล่าประโยชน์นะเพราะเรามียอดนักซอยอยู่ยังไงล่ะเราอิกกี้เลือดเหลือน้อยมากโอ๊ยเสียดายสุดๆ แล้วตรงนี้เหมือนจะมีการนัวเกิดขึ้นหรือเปล่าโอ้ยแล้วอีกี้ปาระเบิดปรมาณูมาแล้วพี่ทาร่าเกือบตุยแล้วอยากจะมีเหลืองกันใช่ไหมก็มาเลยบอกเลยว่าจังหวะนี้เราพร้อมผลักมาก เฮ้ยเรามาหลอดฟิกมาแล้วแล้วลิงกระโดดมาแบบนี้เผาไปเลยจ้า แล้วเพื่อนก็เก็บไปเรียบร้อย สวยงาม แต่เหมือนว่าลิงจะไม่ติดคิเลยนะเนี่ยสงสารจัง สภาพเดียวกันเลยอ่ะ เล่นลิงทีไรคิไม่เคยจะติด ชีวิตไอ้จ๋อมันเศร้า มาแล้วเราก็มาจบบ้านอีกฝ่ายกันเลย ตีป้อมหน่อยเพื่อน เออ นั่นแหละ แล้วชัยชนะครั้งนี้ก็เป็นของเรา โห เล่นแอนเน็ตรอบนี้คือจบบ้านไวมาก แต่ก็ต้องขอขอบคุณพ่อครัวยอดนักซอยกับพี่ทาร่าเลยนะเนี่ย ทั้งสองคนแบกฉ่ำมากทำให้เกมนี้เล่นง่ายสุดๆ ส่วนเพื่อนอีกสองคนก็เล่นโอเคเหมือนกัน ลูกก็คอยมาเคลียร์เลนให้เราเรื่อยๆ ตอนเราไม่อยู่ ส่วนเทลก็ยืนเลนดีมากๆ เกมนี้ชนะมาได้เพราะว่าเพื่อนแต่ละคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีจริงๆ เกมนี้จบค่อนข้างไว damage เราก็เลยทำไปได้แค่57,000ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย